สวัสดีค่ะ กิกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูราคาทองคำกัน วันนี้วันที่ 18 สิงหาคมนะ <coughs> เริ่มต้นกันที่ Time Frame Daily นะครับ ราคาทองคำเมื่อวานพยายามทะลุผ่าน 1892 นะคะ ซึ่ง test ก่อนหน้านั้นนะทะลุลงไปแล้วนะครับ แล้วเมื่อวานก็ลงไปต่อนะคะทุกคน แล้วก็ ลงไปจอดอยู่ข้างล่างวันนี้ดูเหมือนจะ rebound ขึ้นมา test 1892 เนี่ยกลายมาเป็น resistance นะ ล่าสุดนะคะกำลังกลายมาเป็น resistance และกำลังขึ้นมา test บริเวณนี้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาติดตามดูนะคะว่าราคาจะกลับเข้า channel สำเร็จหรือเปล่า ถ้ากลับเข้า channel ไม่สำเร็จก็รู้อยู่แล้วว่ามีโอกาสลงต่อ ถ้าลงต่อเนี่ย เลเวลถัดไปของ support นะคะอยู่ตรงนี้นะครับ บอกไว้ให้เลย คือสุดระยะสวิงรายวันข้างล่างวันนี้เลยนะคะ ที่บริเวณราคา 1865 นะคะ ซึ่งเมื่อวานสุดระยะสวิงอยู่ที่ 1875 เขาเป็นอะไรกันเลข 5 ก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันราคาจอดอยู่ที่ 1885 นั่นเอง <laughs> โอเค ทีนี้ มาดูแรงซื้อแรงขาย แรงซื้อแรงขายนะ ตัวแรงขายเนี่ยพักตัวแล้วนะคะ แล้วก็แรงซื้อนี่ก็ยังมีไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็มาลุ้นกับเข้ากรอบราคานี่แหละ resistance นี้นะคะ ปีนเข้าไปข้างในแล้ว ในกรณีที่ปีนได้ปีนเข้าไปข้างในแล้วไปไหนต่อได้นะ เดี๋ยวไปเช็ค time frame ย่อยด้วย ยังเป็นขาลงที่แข็งแรงนะคะ ใน time frame ของ 4 ชั่วโมงกับ Daily นะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าที่ time frame 4 ชั่วโมงนั้น over แล้วนะคะก็ทะลุ Fibo 100ลงมาค่อนข้างไกลนะคะ มาจอดที่ เอาชัดๆก็ 1884.91 นะ เพราะฉะนั้นเลเวลนัยยะสำคัญวันนี้อยู่ที่ 1892 นะคะว่าปีนขึ้นไปไหวหรือเปล่า ไม่ไหวก็นะเช็คระดับถัดไปเลยเหมือนที่บอกเมื่อกี้นะ <coughs> Channel ราคานะคะของตัว 4 ชั่วโมงวันนี้นะครับอยู่ที่ 1884 กับ 1903 นะครับ ซึ่งความกว้างของ Channel นี้นะคะก็อยู่ที่ประมาณ 1,900 กว่าจุดนะ แล้ว 1892 เนี่ยก็อยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวตัดสินวันนี้น่าจะอยู่ที่ M15 นะคิดว่าทำทรงเหมือนเดิมนะก็คือปีน EMA 50 ขึ้นไป test LMA 200นะปัจจุบันคือกำลังทดสอบแบบว่าบีบเข้าหากันนะคะ ระหว่างตัวของ LMA 200 กับ EMA 50 ของ Time Frame นี้นะ เพราะฉะนั้นก็ ราคาตอนนี้ถูกบีบอยู่แคบๆนะคะ ใน channel ของรายชั่วโมงเนี่ย 280 กว่าจุดเนี่ย น้อยมากเลยทีเดียวนะคะ อยู่ระหว่าง 1893 กับ 1991 นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับก็ติดตามดูนะคะว่าราคาเนี่ยจะสามารถปีนบริเวณนี้ได้หรือเปล่านั่นเองนะครับ จะปีนบริเวณนี้ได้นะคะ ถัดขึ้นไปเลเวลสำคัญของ resistance นะคะ อันแรกก็คือตรงนี้เลยที่เขาติดอยู่นะปัจจุบันคือ 1893 ถัดขึ้นมาอีกคือ 1903 นะคะ 1903 เป็นกรอบบนนะคะของ time frame 4 ชั่วโมง แต่ถ้าปีนขึ้นสูงได้กว่านั้นนะครับ ระดับถัดมาของ resistance สำคัญคือตรงนี้นะครับ 1907 ขึ้นมาอีกคือ 1911 เป็นขั้นบันไดเลยทีเดียว ถัดขึ้นมาอีกคือ 1916 นะคะ แล้วก็สุดระยะสวิงรายวันนั้นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือจริงๆอ่ะลุ้น rebound มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แต่ว่า rebound ไม่ไหวนะคะ เพราะว่าช่วงข่าวออกมาก็เหมือนจะหนุนให้สกุลเงินดอลลาร์นั้นแข็งค่าได้ต่อเนื่องนั่นเองนะคะ สุดระยะสวิงรายวันอยู่ที่ 1922.25 นะคะ โอเค ซึ่งตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาดีหรือว่าข่าวดีเกี่ยวกับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันจะส่งผลให้แบบตลาดมีความเชื่อมากขึ้นนะคะว่าการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐนั้นยังแบบว่าดำเนินต่อไปนั่นเองนะคะ ก็จะวิตกกังวลแบบนี้ก็จะทำให้สกุลเงินดอลลาร์นั้นแข็งค่าได้นั่นเองนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้เราเห็นทรงแล้วล่ะว่าเป็นขาลงที่แข็งแรงแล้วก็ลุ้น rebound เนาะก็ดูจุดวัดใจสำคัญของคุณก่อนเนาะถ้าไปไม่ไหวก็ค่อยเช็คทีละระดับของ support นะ บอกไปแล้วนะ โอเคสำหรับวันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ ก็ระมัดระวังในการเทรดด้วย แล้วก็เคลียร์ position อะไรให้เรียบร้อยเตรียมแผนสำหรับวันหยุดแล้วก็การเทรดสัปดาห์หน้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วจ้า บ๊ายบาย